สิบแม่งเลยไหม
ไม่ต้อง เอ้ยมันจะเอ้ยมันตามหลังมึงตัวนึงยิงเลยยิงเลยฟิวรอดักหัวเลย
ได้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 
ดักหัวเลยดักหัวเลยห้าสิบ เดี๋ยวกู
โอ้ยมันจะแตก
เออเดี๋ยวกูพลักโดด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 
แตก มันแตกมันแตก
สวยกูกำลังขึ้น
เอาไงยัดหรือเล่น
เล่นดิ
เอา
เร็วมา
เอาไป ด่วนเลยด่วนเลยด่วนเลย
เป็นไง แบบ
ลบตึงลบตึงลบตึง
ดูสถานการณ์ไงดูสถานการณ์ให้น้องชายกูไงแล้วน้องชายกูยิงหัว
วัด เอาแม็กชักอีก วัดหัวหน่อยวะ
ระวังระวังมันลงชั้นสองแล้วรอ
ห้าสิบลงชั้นสองอ่ะ
มีชั้นสามนี่ทางนี้มา ไอไอเซ็ตส้มมาลงชั้นสองแล้ว
ขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหม ขึ้นไหมขึ้นไหม
นำดินำดิ
ไปไหนไปไหนไปดาดฟ้าหรือไปชั้นสี่
ได้หมดเลย
เมื่อกี้วัดหัวนะพี่เลี้ยงผมเกือบตายเอ้ยเอ้ยตายมันตายโอ้มันมีสองตัวพี่นิกพี่
เก็บเลยมาเก็บเลย
พี่มันมีตัวขึ้นมีตัวขึ้นมีตัวขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว พี่โดดไปเอามันดิมันยืนนิ่งอยู่ เออ
ไม่ได้ยินนิ่งหรอกมันดูดของ สองตัวดีนะเรารอดไอ้เหี้ย
เพื่อนเอาเพชรเพื่อนเอาเพชร
เออ แต่ไอตัวเมื่อกี้ผมวัดหัวไง
ตึงเกินตึงเกินน้องกูตึงเกิน เก็บห้าสิบดีกว่ามั้งแก๊งมันหาย
เออพี่เก็บเก็บห้าสิบดิแล้วเอามาแบ่งผมหน่อย เอาเซตส้มมาโดดมาผมรอชั้นสองนะรอตู้พี่นะ
เฮ้ยมันขึ้นแล้วอ่ะ
เอาพี่โดดมาตู้ดิ เดี๋ยวผมตัวเปล่าขึ้นไปหาพี่แล้วกัน
เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไป
เอาลงลงวะเนี่ยสรุปจะลงวะเนี่ย
ลง
ลงมาลงมาแบ่งแบ่งส้มหน่อยแบ่งส้มหน่อย
มาห้องนี้ โดดกลับมาโดดกลับมา
ไอ้ยผมตายแน่โอ้ผมก็ตายอะไรวะพี่ทิ้งส้มเลยทิ้งส้มด่วนเลย ทิ้งส้มด่วนเลย โอ้แล้วพี่นิกไม่มีหัวให้ผมอีก หายแล้วไงฮะ
มี มีมีมีลงมาเอา จะเอาหัวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ลงมาดิ
ไปไปพี่พี่ซุยต่อซุยต่อ
ไปดิซุยกับปืนห้าสิบก็พอแล้วเราอะเฮ้ย
เฮ้ย
ชั้นบนปะ
ใช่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 
วิ่งดิวิ่งนำเลยวิ่งนำเลยรวบเลยรวบตึงเลยรวบรวบตึงรวบตึง
สไนพันมาสไน
นี่นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้หน้าพี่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 รอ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 
ทนายเหรอ
เออ
ทนายพันเหรอ
เออ หน้ากลางถนนนะห้าสิบแตกเห็นป่ะโดดไปเอาดิ
ทนายชั้นหนึ่ง
หนึ่งหรือสอง หนึ่งหนึ่งทนายจะตาย ฟิว
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยลืมไปได้
เจ็บมากเจ็บมาก
ทนายจะ ทนายตาย
หน้ากู เจ็บสุดๆ
จะตายเอาตัวหลังก่อน ตาย ทนายไม่ตาย
เอาดิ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 
มันอยู่ไหน
ทางนี้ทางนี้
User entered your channel.
นี่ไงหลังตึกฟิว หลังตึกหลังตึกวิ่งแล้วไปแดงจะไปได้กลางได้กลางได้กลางฟิว
เฮ้ยถึกไปเปล่า
ฟิวมันยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้นเพื่อนมารับ
พี่หลัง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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันเพื่อนเอาดิตอนไหนตอนไหนจะแตก
User was moved out of your channel.
เฮ้ยผมได้ทนายโอ้ผมแตกไอ้เหี้ยเอ้ยผมได้ทนาย
ทนายอยู่ไหน
น่าน่าน่าอยู่อยู่ตรงมุมอะอยู่ตรงมุมอะ เก็บเศษห้าสิบด้วยมันมาแล้ว ได้ปะ พี่มีตัวเก็บอยู่ข้างหน้า
ถอยก่อนถอยก่อน
ได้ปะ ได้ไหม
ได้จะแตกใจเย็น
นี่กับผมเอาห้าสิบอยู่ตู้ไปช่วยเลย
ฟิว
ฮะ
เล่นกลก่อนแล้วกันไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมเอาห้าสิบไปช่วยแล้ว ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย ไปขึ้นขึ้นพี่ขึ้นดิ
ถอยขึ้นยังขึ้นไม่ได้ยังขึ้นไม่ได้ ฟิวถอยมาต้องการต้องการแม็กต้องการแม็กข้างในอ่ะ
เอามันดิ
ฟิวถอยมาถอยมาม้วนม้วนม้วนกลับมา ฟิวหากดแม็กข้างใน
พี่ขึ้นแบงค์บนก่อนดิ
กดแม็กข้างในก่อนขึ้นไปเจอแน่
แม็กอะไร
เอ็ม หนึ่ง
เฮ้ยโอ้แตกไอ้เหี้ยเอ้ย พอพอแล้วพี่เหี้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ปล่อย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 ไม่เป็นไร
พี่ขึ้นเลยพี่ขึ้นเลย พี่ได้เก็บเซตมาปะ
เก็บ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 
ยัดทันปะ
ยัดไม่ได้ตามเยอะมาก
ยัดเลย ไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้ไม่น่ายืนกดแม็กอย่างนั้นเลยโอ้อะไรวะเหี้ยแม่ง
อุ้ยกูยัดสไนแล้วหนง
มีมีเซตให้เล่นปะ
ไม่มีเลยเก็บได้แค่สไนโดนโถม จะเก็บสไนทำเกมให้อ่ะแต่ไม่ทัน มันไม่ได้แม็กไงกูยัดตู้ไปแล้ว
เอามันไม่ตายได้ไงวะ
กูวิ่งตัวปิวอยู่กูวิ่งตัวปิวอยู่
เรื่องผมเสียเสียได้จัดเลยผมไม่น่ายืนกดแม็กอย่างนั้นเลย เออ
เออแตกอ่ะเออ